จ้าปู
วันนั้นตาไปซื้อให้พันกว่าบาทสวยไอ้ซัมซุงเหมือนกันอันนั้นอันนั้นรองรับ
ก็ไป
ห้าจี แล้ว
อืม
ห้าจี ห้าจี เฮ้ย ราคาราคาอยู่ที่ แปดพันสองร้อย เก้าสิบเก้า บาท ดีดีสเปคดีเพราะว่าเนื่องจาก ที่แรกเกิดน้องทานน้องเยอะอืมแล้วใช้ใช้หรือยังงาน
เจ็บแต่เปรอยังไม่คล่องเลย
อืม เมน
แต่มันเล่นโอ้ย
เวียชินในตัวนั้นมากกว่าอันอันอันที่จริงความการใช้งานต่างๆไอ้เวอร์ชันฟังก์ชันต่างๆมันก็คล้ายคลึงกันเนาะ
วิชิน อืม
เพียงแต่ว่าบางทีเราไปติดตัวนั้นแล้ว
ติด
ทีนี้พอเรามาใช้ตัวใหม่มันก็กลายเป็นเฮ้ยมันมันดูติดขัดมันดูอะไรต่างๆ
เออหน่วงจุดหน่อย
อืมใช่เดี๋ยวสักระยะหนึ่งพอเราเขารีบเข้ารอยเขารู้เข้ารอยปุ๊บเดี๋ยวสบายเองไม่ต้องกังวลนะแม่นนะ
อร่อย
รอเอ้ย เท่าแต่มือเท่าท่านี้
นูทางตะลือตะมือทาเวียเลิงดอลนาเฮ้ยเจพอจูลโบ
อืม คือคือจริงๆแล้วตามที่สภาพตาไปดูกับเกษตรเมื่อสักครู่น่ะเวียก็มันบานแบบ เอ่อขึ้นมาพรวดพลาดเนาะเพียงแต่ว่าน้ำมูลอ่ะ
ท่าตูมท่านผู้ชม
มันไม่สามารถไปได้แล้ว
เวียมัน
อันนี้เออคือ
เวียรุ่ยโมนะ
มันไปไปจุนตึน้ำโขงไหมนะทีนี้เมื่อ
อืม ทางนี้เข้าหมู่บ้าน
แต่เวียก็จะต้องอั้นมาด้านนี้ขึ้นดิดขึ้นมาดิดขึ้นมา
ส่วนทางนี้ จะไปท่าตูมฝั่งนี้
ถ้าทางฝั่งบนเวียโมเวียก็
อ๋อ ไปท่าตูม
บ้านเราท่วมครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ว่ารุ่นว่าทางพี่ไม้ทางโคราชจะมาเพิ่มเติมไหมแม่นะ
น้ำ
ว่าถ้า
ถ้าเวียพายุมันโจลโมตีนนะคะ
นั่นไงบริษัททางโคราช
อืม
พี่ไม้มาอีกสุดท้ายก็อีกรอบเดิมแหละ
จ้า
บ้านเราก็เตรียม
ก็วิ คือมันเวียเวียรุ่ยโมเหยถ้ามาอีกก็คือ
อืมอืม ใช่แต่สภาพตอนนี้ที่ตาไปดูน่ะข้าวไปหมดแล้วยานาก็บานมัน
จบเลย
เนี่ย
จะได้เนาะไอ้ข้าวมันกำลังออกรวงน่ะ
នោះហើយ
มิดเลยท่านผู้ชมสงสาร
โอ้ ย
ก็มาเลยบ่โม
ข้ามคืน ถึงแม้ข้าวนั้นจะไม่ใช่ของเราก็ตามเถอะ
ใช่ ตาถึงแม้ไม่ใช่ของเราแต่ในเมื่อเพื่อนบ้านเดือดร้อนเราก็เห็นใจเขานะ
แต่เมื่อพี่น้องเราได้รับความเดือดร้อนได้รับความกระทบผลกระทบจากน้ำ
ยังไม่ได้ซ้ำเติมเราเห็นอกเห็นใจกันตามบ้านเธอแซ่นงกีเม่นแต่
เราก็แสดงความเห็นใจเสียใจกับผู้พี่น้องเราด้วยแหละ
หัวอกคนที่เป็นเจ้าของข้าวน่ะ
เพราะว่า
ไม่แบบ
อุตส่าห์
คือ
นั่นน่ะ
ทำมารถมาข้างหน้า
ชีวิตของយើងវា
มันก็เลยกลายเป็นผูกพันกับเออใช่นมเล็กเนาะมันผูกพันกับเราทำไร่ทำนาปรุงเตรกวนเรา
វា ผูกพันនឹង ស្រែ
กลายเป็นอยู่ในสายเลือดเราซะแล้วอ่ะ
คือถ้าไม่มีข้าวนี่คือจบเลย
อืมดูสิอันนี้ก็กำลังออกรวง
เออ นั่น จะได้สุดๆเลยแม่นะ
แต่ถ้าเราบานเลยอะไรก็ดีอ่ะ
ใช่ อย่างน้อยๆตังค์ไม่มีแต่กูมีข้าวใน
เนี่ย
ดีค่ะ
ยุ้งอ่ะ <laughs> เออใช่เลย
น้ำทั้งนั้นเลย
มัน
โอ้โห
อย่างอื่นไม่ไม่เท่าไหร่นะให้มีข้าวอยู่ในยุ้งฉันก็มีข้าวกินก่อนอันดับแรก
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่คือตะบัดเรานะ
แปลงนี้ไม่เท่าไหร่
ส่วนองค์ประกอบอื่นๆก็ว่าเขาว่ากันทีหลังหาได้ใหม่ได้สงสารนะเสียดายเด็ก
จ้า
พอได้อยู่หรอก
นั่นนะ อืม เสียดาย
เราเราจะบอกอยู่เหรอ
แม่นเออแน่นอน
บอกโมดิ
อืม เออ
เนี่ยท่วมมิดเลยทางด้าน
โอ้
เหรอ
ฝั่งนี้
คืองามมากเลยว่ะ
แต่ทางนี้พอได้อยู่
อืม อืม โอ้เรากี่ไร่ตรงทำตรงนี้
เสียดายข้าว
แน่ วุ่นข้างโอ้เนาะนะ
บอก
ที่นา
ไอ้ตรงที่เลื่อยตรงนั้นนู้น
เมื่อเมื่อกี้ตาก็ไป
จ้า
โอ้โหที่เคย
มา
ตาปัก
ไปสวน
ไป
คือปัก
ทางตา
ที่ไหนล่ะ
เลยนะดอกเตอเต้าบิด
บ่อยๆตรงนั้นเหรอ
สิบไร่โอ้เต้าบิดเด้
อืม เหรอ แต่แต่แต่น้ำไม่มี
แม่น
บิด
เข้าใช่ไหมคุณเล็ก
เตมิเสรฮ
เจ้าเจ้าตาไปมาแล้วเมื่อกี้น่ะ
ดีมากดีมาก จะเมาลื่นละอ้อนะเรา
เออโชคดีเด้อ
จ้า
เขาได้คุยกันเลย
อืม ข้างงั้นโอเคเนาะอุตส่าห์ไม่คุยกันยาว
จากไปนั่นน่ะเดี๋ยวค่อย
ตาบันเตย
เจอกันเจอมานั่งขวางทาง
เออน้องไห้แม่นน่ะ
นี่นี่ขนาดข้างทางนะ
เออ ไม่ข้างเลยกลางเลยแหละกลางทางเลยถ้ามีรถมาโหคงจะน่าดูไอ้พวกนี้นักเลงใหญ่เลยไงนั่งข้าง
นักเลงขาใหญ่คุยกันกลางถนนเลย
คุยกันกลางทางเลยค้าใหญ่ เออใช่แต่บังเอิญโชคดีที่ถนนเส้นนี้ไม่ค่อยมีคนเดินเพ่นพ่าน
จอดรถคุยกัน แม่โครง
<laughs> ค่าครองก็โชคดีได้เจอเด้อได้เจอกันใหม่เนาะจะไปตาก็ไปเหมือนกันแหละจะลืมเข้าไปดูเนอะ
จ้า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  จ้าจ้า
เออขอบคุณมาก
เดฟ แต่เออลิงคลองสันต้นเจ็ด
จ้าจ้าเออเด้อโชคดีโชคดีครับสวัสดี
ใช่ครับ
ไปไหน ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าของที่ไล่ จะไปไหนอีก โซนาตีหนู
เตี้ยตะเกียบเรา
แล้วนั่นน่ะ
นี่โมปะเปียกเนี่ยเกีย
เหรอ เมื่อวานก็มาฟาร์มนี่แหละ
อะ
เมื่อวานมาฟาร์มนี่แหละเมื่อวาน
ว่าไง
เมื่อวานมาฟาร์มนี่แหละเมื่อวานน่ะเมื่อวานก่อน ผ่านมา อืม มันต้นนาตีหนู
ไปก็น้องไห้
ก็ไปนั่นน่ะ
ใช่ไหม ไปก่อนแล้วนะงั้นอ่ะ
อืมไปไป อืม ไปเหมือนกันมาก่อน ไปก่อน รถตามมาแล้วน่ะคันนั้นน่ะ ดูสิรถใครตามมาข้างหลัง ไปแล้ว อันนี้ห้วยร่องเออไม่ใช่นี่กุดระหารสีมท่านผู้ชม น้ำเยอะทีเดียวน้ำมันก็ดนนุนมาจากน้ำมูลอีกทีหนึ่งเต็มตลิ่งเหมือนกันนะไม่เหลือหรอก ไม่ไหลแล้วดูสิ บริเวณนี้คือสนามแข่งเรือนั่นแหละท่านผู้ชม ที่เคยมาถ่ายทำ แล้วครั้งหนึ่งนะครับก็คือเป็นบริเวณ สนามแข่งขันเรือเจ็ดฝีพายประเพณีซึ่งเคย จัดกันมาประจำทุกๆปีมีมีอยู่ปีที่แล้วมั้งเออมีอยู่บางปี ไม่ได้จัดแต่ปีนี้น้ำเยอะมากน้ำเยอะมากทีเดียวเพราะน้ำมันหนุนมาจากน้ำมูลด้วย ดูสภาพน้ำสิ อันนี้เรือ เรือของลามูไหนเนี่ย อ่ะเทพนิมิตเหรอ มาซ้อมบ่ หัวกลับ เทพนิมิตใช่ นี่แหละเรือเจ็ดฝีพายที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะท่านผู้ชม เอ่อก็คือเขาจะมาซ้อม เป็นประเนี่ยเห็นไหมสนามสวยงามมากเลย แต่ปีนี้ก็คงจะไม่ได้จัดละมั้งดูท่าทางแล้วล่ะ อย่างที่ทราบกัน เอ่อ มาแล้วว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง โรคระบาดโควิดยังไม่มันก็เลยไม่สามารถจะจัดได้นะท่านผู้ชมก็จริงแล้วสนามนี้ก็สามารถมาซ้อมได้ฝึกซ้อมกันให้อยู่ตัว ก็ สนามสวยงามบริเวณ ก็ดูสิ สวยน้ำเยอะมากทีเดียวศาลาตรงนี้ก็คือที่ อืมเป็น กองอำนวยการนะคือแหละก็คือเข้ามาตั้งไว้สำหรับซ้อม เป็นประจำเมื่อเป็นฤดูกาลเทศกาลก็จะเป็น แบบนี้แหละ สวยงาม มีบริเวณจอดรถบริเวณเดินนั่งดูชม สบายสวยงามดีทีเดียว ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสมาเหมาะจะมาเกาะติดสถานการณ์บริเวณตรงนี้ให้ชมอีก ในสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ